สวัสดีครับ คลิปนี้นำทีมพิมพ์ลุงพุฒนะครับ มาให้ชมกัน แต่ว่าองค์นี้มีพิเศษนะครับ พิเศษยังไงเดี๋ยวมาชมกันครับ องค์นี้จะมี แร่ เหล็กไหลเจ็ดสีนะครับ อยู่สามจุดทีเดียวนะครับ เดี๋ยวลองส่องกล้อง ให้ชมดูนะครับ บริเวณพระศอ กับหัวไหล่นะครับ สามจุด มีสามจุดครับ องค์นี้จะเห็นชัดๆเลย เห็นไหมครับ ที่เป็นจุดๆเนี่ย อ่าเนี่ยหนึ่งสอง ตัวตรงนี้สามนะครับ ไม่ใหญ่ก็จะมีตรงนี้สองจุดครับ ที่เป็น แร่เหล็กไหลเจ็ดสีนะครับ บทละเอียดเลย เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวค่อยชมกัน ดูตรงนี้ดีกว่าผมว่าน่าสนใจนะครับ นี่ครับ ตรงนี้คือพิมพ์ลุงพุฒ ลุงพุฒขนาดแท้เลย นะครับ พิมพ์ลุงพุฒจริงๆคือพิมพ์นี้ครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะเหมารวมนะครับ เอาทั้งยุคปลาย นะครับมีลักษณะพิมพ์ทรงแบบนี้เราก็เรียกลุงพุฒกันหมด นะครับ แต่จริงๆแล้วองค์ที่เรียกลุงพุฒจริงๆครับ เป็นฉายาลุงพุฒก็คือพิมพ์นี้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชมผ่านกล้องขยายกำลังสูงครับ ครับ เห็นชัดไหมครับ กล้องขึ้นหน่อย เดี๋ยวผมให้ชมสวยๆ นี่ครับ ที่ก่อนอื่นเลยนะครับ มาตรงนี้ก่อนเลยนะครับเนี่ยฮะหนึ่งจุดนะครับ เป็นลักษณะเหล็กไหลเจ็ดสีเลย แล้วก็มีประหลอดอยู่ด้วยนะครับหนึ่งจุดนะครับ แล้วใกล้ๆกันครับมีอีกจุดหนึ่งครับ นะครับสองจุดเลย <coughs> ตรงนี้ก็ใช่ครับ เหล็กไหลเจ็ดสี นะครับ นี่ก็เหล็กไหลเจ็ดสีนะครับ แล้วก็มีบริเวณนี้อีกนิดหนึ่ง อีกเล็กๆอีกสองจุด คือตรงนี้ครับ บริเวณนี้ครับ ครับบริเวณนี้ แต่เล็กไม่เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่สองเม็ดนี้ชัดกว่า สองกลุ่มนี้ชัดกว่านะครับมีเหล็กไหลเจ็ดสีเลยนะครับ น่าจะเป็นเศษผงจากการเจียไนทำเหล็กไหลเจ็ดสีที่ทำเป็นประคำแล้วก็ เศษเศษที่เหลือก็นำมาเป็นมวลสารอย่างที่ผมเรียนได้ทราบว่า สมเด็จปู่เนี่ยท่านไม่ทิ้งอะไรเลยนะครับ ใช้ให้เกิดประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ คราวนี้เรามาชมพิมพ์กันบ้างครับ อ่าตั้งพิมพ์ทั้งเนื้อนะครับ อันนี้ชมเนื้อนะครับ เจาะลึกเข้าเนื้อเลยนี่ อ่า นี่ครับ มีความฉ่ำลึกหนึกปนแก่งนะครับ มีพระแพงซุ้มกอแล้วก็มีเหล็กไหลไพดำ นี่ครับ ดอกแร่ เหล็กไหล เหล็กไหลเพลิงนะครับเหล็กไหลเพลิง บางท่านก็บอกว่าเป็นเป็นพวกผงเกสรอะไรเราเราไม่ว่ากันนะมันคล้ายๆกัน นะครับแต่ผมเรียกง่ายๆเอาเหล็กไหลเพลิงก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็ผสมปนเปกันครับทั้งประหลอดทั้งเหล็กไหลไพดำ นะครับ เนื้อด้านล่างก็จะ ด้านผนังคูหาเนี่ยนะครับก็จะเป็นร่องตารางรอย รอยแตกลายแต่ไม่ได้แตกเป็นรอยยุบย่นนะครับ นี่ก็เป็นเหล็กไหลเพลิงนี่เหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลไฟดำนะครับ อีกส่วนอีกจุดหนึ่งครับที่สวยงามนี่ครับอันนี้มีเหล็กไหลสีทองด้วยเนี่ยเหล็กไหลสีทองท้องปลาไหล นี่ก็ใช่ครับเหล็กไหลสีทองท้องปลาไหลแล้วก็เหล็กไหลไฟดำ นะครับอยู่รอบๆเลยรอบๆองค์พระเลยครับนี่ก็ใช่ครับนี่ก็เหล็กไหล อ่าทางนี้ครับนี่ก็ใช่ครับ เหล็กไหล เหล็กไหลเพลิงหรือว่าเรียกว่าว่านดอกมะขามนะครับก็คือเหล็กไหลชนิดหนึ่งครับ พระพักตร์ครับ พระพักตร์นี่เป็นเงาวาวสวยงามมากครับ นี่ครับพระแผงซุ้มกอ นะครับ ซุ้มกอแล้วก็เหล็กไหลไพดำอันนี้มีหลายเม็ดเลยนะครับแล้วมีประหลอดขึ้นด้วยนะครับ นี่ก็ใช่ครับ สวยมากองค์นี้เหล็กไหลเยอะงั้น ปัญหาเรื่อง การดูดติดไม่ดูดติดเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ เหล็กไหล นะครับนี่ก็เหล็กไหลครับเหล็กไหลเยอะเลย นะครับเหล็กไหลเยอะ อันนี้พิเศษมาเหล็กไหลเจ็ดสีสององค์นี่ครับที่ผมบอกว่า พิเศษครับไม่ค่อยเจอนะครับเป็นแบบนี้ นะครับเพิ่งเจอเนี่ยนะครับ ส่องพระมาตั้งหลายร้อยองค์แล้ว นะครับมันไม่เคยเจอทีนะครับนะครับโอเคครับอันนี้ประหลอดนะครับประหลอด เห็นประหลอดชัดเจนแล้วก็เห็นค่อนข้างลึกนะและลักษณะช้ำลึกดึกปนแก่ง นะครับ ผลึกสีขาวยังอยู่เลยครับนี่ยังไม่ได้ใช้ นี่ทองครับ ทองนี่ดูง่ายครับดูไม่ยากทองนี่เห็นเป็นทองเลย นะครับ ดูครับสวยครับ ไม่ว่าจะเป็นมวลสารนะครับนี่เหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลไฟดำ นะครับ มีปนมาด้วย นะครับ นี่ครับ ดอกแร่เหล็กไหลทั้งชุดเลย นะครับ บางท่านก็บอกว่ามาจากชานหมาก อ่ะก็มีโอกาสเป็นไปได้ลองลองวิเคราะห์ดูนะครับ เหล็กไหลไฟดำ เหล็กไหลเพลิงว่านดอกมะขามนะครับ เต็มไปหมดเลยครับ ทางดูด้านหลังนะเมื่อกี้ด้านหลังเรายังไม่ได้ดูนะครับ ภาพเต็มเรายังไม่ได้ดู ด้านหลังมีไหมครับ เอ่อเป็นร่องรอยการปีแยกแตกลานนะครับ แบบถ้วยชามสังคโลกนะครับ นะครับ สวยครับตรงนี้ครับ เป็นปูนเปลือกหอยที่ใช้ผสมผสานกับ ปูน กับปูนกับปูนเอ่อสังเอ่อ กับปูนเพชรกับปูนเพชรพวกนี้นะครับ ผสมกันครับก็เอาเอา ปูนเปลือกหอยบ้างล้วนบ้างบางวะบางวาระก็มีปูน ปูนผสมบ้างปูนเพชรบ้างนะปูนเพชรคือปูนตำนะครับ เปลือกหอยมาตำนะครับ นี่ทอง นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดลองหยอดน้ำยาบนเหล็กไหลเลยครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับตรงนี้เลยนะ หยอดน้ำยาตรงนี้เลยจะโดนหรือเปล่า จะโดนหรือเปล่าเดี๋ยวดูก็ลองก่อนนะทดลองก่อน อ๋อโดนหรอไม่โดนหรอโดนโดนอ่าโดน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการหยอดน้ำยาตรวจเช็คแคนไซต์ นะครับโดนเหมือนกันครับนี่โดนทางหาง อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นเอาแปะไว้ก็หลุดไปแล้วครับไม่รู้สึกสะเทือนเลย นะครับแถมยังมีฟองคาร์บอนขึ้นมาให้เห็นอีกนะครับ นะครับอันนี้อยู่ในยุคกลางนะครับยุคกลางสวยงามทีเดียวคาร์บอนคาร์บอนตัวฟองคาร์บอนนี่หนาแน่นเลยนะครับ หนาแน่นแล้วก็เสถียรด้วยนะครับนี่ตรงนี้เหล็กไหล ดอกแรกเหล็กไหลเดี๋ยวต้องเขี่ยมาตรงนี้หน่อยเขี่ยมาให้โดนตรงเหล็กไหลหน่อย โดนยัง ขึ้นมือข้างบน เราเขี่ยเองครับขึ้นมาแล้วเนี่ยเขี่ยมาแล้วเต็มเลย เห็นไหมครับ ก็จะมีอย่างนี้ครับให้เห็น ไปหาพรรคพวก ให้มาดูกันหน่อย นะครับ นี่ครับเต็มหมดเลยครับมีฟองคาร์บอนตรงไหนที่หยอดนี่เจอหมดเลยนะครับแล้วไม่หลุดร่อนนะไปขยื่นเลย ไม่รู้สึกระคายผิวเลยเพราะว่าเราดูด้วยด้วยตาเปล่านี่เหมือนกับว่ามันเป็น อย่างเป็นน้ำอยู่สีน้ำเคลือบอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับ เกิดจากโลหะขยายตัวแล้วก็เกิดความมันวาวเหมือนเหล็กไหลเงินยวง หรือพวกเหล็กไหลไพดำที่ยอดขึ้นมาใหม่แล้วก็จะจะแสดงจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเหมือนไข่แมงดาขึ้นมานะครับอันนี้ก็ขึ้นมาเห็นไหมครับ เนี่ยไม่ออกเลยไม่ไม่ขยื่นเลยนะครับยังอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมเพราะมีหลายท่านบอกว่าเป็น เอามาแปะไว้หรือเปล่านะครับพวกเหล็กไหลเพลิงเพราะไม่เคยเห็นว่า ปรากฏในพระสมเด็จ วัดระฆังจริงๆแล้วมีหลายรูปแบบนี่ตรงนี้ก็สวยครับ นี่ครับ เหล็กไหลเงินยวงประหลอดประหลอดเต็มเลย มีหลายจุดนะครับมีหลายจุด เดี๋ยวเช็ดอันนี้ก่อน เช็ดอันนี้ก่อนเดี๋ยว นี่ก็กลับมาดูชมด้านหลังด้วยตาเปล่านะครับ ชมด้านหลัง จะจะทำให้เหล็กดูดก่อน นะครับนี่ด้านหลังครับเดี๋ยวรอยที่หยอดไปจะมีรอยด่างนิดนึงผมถึงไม่ค่อยอยากหยอด คือถ้าเราส่องดูจนแน่ใจแล้วนี่ก็ไม่อยากหยอดนะครับ นะครับ พอดีผมไม่ได้เจือจางน้ำยา เพราะต้องเจือจางน้ำยาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมดิบๆเลยไม่ได้เจือยาเจือจางเลยนะครับอันนี้เรามาลองทดสอบกับแม่เหล็กครับ ทดสอบกับแม่เหล็กดูหน่อยซิเป็นยังไงบ้าง อ่านี่นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าแม่เหล็กนี้ไม่ไม่ถึงไม่ถึง สี่พันเก้านะครับ มาเลยเห็นไหมครับมาแต่ไกลเลยเนี่ยติดเลย ด้านหลัง อ่ะมาเลยครับนะครับมาเลยเหมือนกันนะครับ โอเคครับ นะครับโอเคนะครับ สวยงามแล้วก็ตามท้องเรื่อง นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยครับตามเบอร์โทรครับศูนย์ แปด หนึ่งครับ หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง เก้า สองครับ